สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดค่ะ
ค่ะ
ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ
ค่ะ
ค่ำนี้อยู่กับดิฉันกาญจนานิตเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์นะคะ
ใช่ค่ะ น้องแปะ เรื่องของโควิดเนาะ
ค่ะ
เราพูดกันทุกวันเนาะ
อืม
แล้วว่าเฉพาะในส่วนของกรุงเทพมหานครตอนนี้มันยิ่งใหญ่มหาศาลมากแล้วน้องแปะ
ค่ะ เรื่องการแพร่ระบาดซึ่งต้องบอกว่ามันกระจายเป็นวงก้าวงกว้างนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ใช่ ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าตอนนี้มีคลัสเตอร์ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
อืม
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าตอนนี้กทมเนี่ยจะเร่งควบคุมการแพร่ระบาดให้ได้ภายใน
ค่ะ
สอง สัปดาห์นะคะแต่
อืม
สอง สัปดาห์ที่ว่าเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่ามันมีคลัสเตอร์ใหม่
ใช่
เดี๋ยวเกิดที่นู่น เดี๋ยวเกิดที่นี่นะคะ
ใช่
ก็เอาเป็นว่า แปด ขั้นตอนในการปฏิบัติในการควบคุมแล้วก็ป้องกันการแพร่เชื้อเนี่ยที่ทางผู้ว่ากทมบอกเอาไว้นะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยชี้เป้า
ค่ะ
อ่า พื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการแพร่ระบาดนะคะ อันที่สองคือตรวจเชิงรุกเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อนะคะ
อืม
อันที่สามคือล็อกจุดหยุดการระบาดลดการเคลื่อนย้ายประชาชนในพื้นที่แพร่ระบาดนะคะ
ค่ะที่สี่ก็คือต้องแยกผู้ติดเชื้อออกค่ะ
อืม
เพราะเพื่อ เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษา
ค่ะ
แล้วก็อันที่ห้าก็คือกักกันผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะ
ค่ะ
ก็จะให้สำหรับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงให้กักตัวที่บ้านแล้วก็ดูอาการไปนะคะ
อืม
อันที่หกก็คือดูแลกลุ่มเปราะบาง ก็คือทั้งผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่เจ็ดก็คือฉีดวัคซีนกลุ่มเสี่ยงที่ทดลองกันไปแล้วที่คลองเตยนะคะ ฉีดวัคซีนกลุ่มเสี่ยงแล้วก็อันที่แปดก็คือจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
คือทำให้มันสะอาดแล้วก็ลดความแออัดนะเพื่อทำให้อากาศมันไหลโฟลว์ไปค่ะน้องแปะ
อืม ค่ะ ทีนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือหนึ่งเรื่องของการตรวจใช่ไหมคะ อันที่สองเนี่ยเรื่องของเตียงนะคะ ทั้งในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม แล้วก็ hospital นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรื่องของคลัสเตอร์ที่บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวเจอคลัสเตอร์นู้นคลัสเตอร์นี้อย่างคลองเตยก็ยังเคลียร์ไม่จบใช่ไหมคะ
อื ม ใช่
ล่าสุดเนี่ยมีคลัสเตอร์ห้วยขวางขึ้นมา คุณลิลลี่รัชนีวรรณดวงแก้วลงพื้นที่ไปที่ห้วยขวาง
อืม ค่ะ
ไปเจอคลัสเตอร์นี้เห็นบอกว่าหนักหนาสาหัสพอสมควรคุณลิลลี่อยู่ในสายแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ คุณลิลลี่คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนๆรายการปักหมุดนะคะ ยามค่ำคืนแบบนี้นะคะจริงๆลิลลี่ก็อยากจะเล่าบรรยากาศที่ได้ลงไปทำข่าววันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าตัวเราเนี่ยก็เสี่ยงชีวิตพอสมควรนะคะ
ค่ะ
คุณกาญจนาคุณนภาพี่เอื้อง
เออ อืมอืม
ที่ลงไปในพื้นที่ห้วยขวาง
ค่ะ
แต่ว่าคืออยากเห็นบรรยากาศว่าที่ห้วยขวางเป็นยังไงอะนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ป้องกันเต็มที่นะ ใส่เสื้อกันฝนใส่
อ่า
อืม
หน้ากากสองชั้น ใส่เฟสชิล ใส่หมวก ใส่ทุกอย่าง
อืม
ที่สามารถป้องกันได้
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วถามว่ามันน่ากลัวหรือเปล่าคือถ้ามองจริงๆเนี่ยพี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ในห้วยขวางตอนนี้เนี่ยถ้าใคร
ค่ะ
ขับรถผ่านเข้าไปก็จะได้เห็น
อืม
ค่ะ
ว่าตรงตลาดห้วยขวางค่ะพี่เอื้อง
ค่ะ
คุณแป๊ะ
อืม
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 คือตอนนี้เนี่ยปิดสนิทเลยนะคะมันก็เหมือนกับหืลายต่อหลายแห่งอะค่ะ
อ ม
อืม
ที่พอเวลาพบการระบาดหรือว่าพบผู้ติดเชื้อเนี่ยเขาก็จะมีการปิดตลาดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่มีการตรวจหาเชื้อโควิดแบบเชิงรุก
ค่ะ
ของกรุงเทพมหานครอย่างที่ทั้งสองท่านได้เกริ่นไปนะคะแต่ว่าด้วยว่าเพียงแค่การตรวจแบบเชิงรุกแต่ว่าพี่น้องประชาชนมันมากันล้นนะคะ
ค่ะ
อืม
อยากจะบอกก็คือว่าพี่น้องประชาชนมากันจำนวนมากเพราะว่าหลายต่อหลายท่านนี่ก็มีความวิตกกังวล
อืม
ค่ะ
คือเบื้องต้นวันนี้นะคะในการตรวจเชิงรุกเนี่ยเขามีโควต้าอยู่ประมาณสามร้อยคน
ค่ะ อื
นะคะ
อืม
แต่ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะก็เดินทางกันมาหลายร้อยคนคือเกินสามร้อยอะค่ะพี่
ม
ค่ะอืม
เอื้อคุณแป๊ะ
อ
อืม
เขาเรียกืว่ามากันเยอะแล้วก็สามร้อยคนเนี่ยเขาก็เป็นการเริ่มต้นที่จะตรวจในพื้นที่ตลาดห้วยขวางก่อน
ม ค่ะ
เออ
โอ้
แต่เท่าที่ลิลลี่ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์หลายต่อหลายคนนะคะ
ค่ะ
บางมีคุณลุงท่านหนึ่งค่ะชื่อคุณลุงลงบอกว่าอาศัยอยู่ที่ห้วยขวางมาสี่สิบปีแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคุณลุงลงบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวันค่ะพี่เอื้องคุณแป๊ะ
เออเออ
อื
เพราะว่าเบื้องต้นเองเนี่ยภรรยาของตัวเองเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งในย่านห้วยขวาง
ม
ค่ะ
ค่ะ
ในร้านแห่งนั้นเนี่ยมีมีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณสามคน
อืม
คุณลุงก็เลยรู้สึกวิตกกังวลว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยภรรยาของตัวเองถือว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงถูกไหม
อืม
ถูกต้อง
คะ
ค่ะ
อ่าค่ะแล้วก็คุณลุงลงเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ใกล้กับผู้เสี่ยงสูงแล้วคุณลุงบอกว่าอาศัยอยู่ที่แฟลตดินแฟลตห้วยขวาง
อืม ค่ะ
อืม
มันก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงกันได้ก็ยังต้องอาศัยอยู่กับภรรยาเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงอยากจะมาตรวจแต่
อืม
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยโควต้าสามร้อยเนี่ยเขาไปเริ่มตรวจในตลาด
เต็ม อ
อื
ื
ม
ม
คุณลุงเองก็เลยบอกว่าแล้วคุณลุงจะทำยังไงที่ผ่านมาคุณลุงบอกเคยพยายามจะเดินทางไปขอตรวจนะ
อืม
ขอตรวจที่โรงพยาบาลรัฐเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณลุงอยู่ในเอ่อสามสิบบาท
ประกาศ อ๋อค่ะ
อืม
แต่พอเดินไปที่โรงพยาบาลนะก็ไม่เอ่อไม่ขอเอ่ยเอ่ยชื่อโรงพยาบาลแล้วกัน
อา โอเคค่ะ
คุณลุงบอกว่าที่โรงพยาบาลแจ้งมาว่าถ้าลุงจะตรวจเพราะคุณลุงไม่ใช่ผู้เสี่ยงสูงถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะใช่
เป็นวงวงรอบอีกวงหนึ่งวงที่สอง
อา ค่ะ
อืม
บอกว่าถ้าลุงจะตรวจต้องเสียเงินค่าตรวจ สามพันห้าร้อย บาท
จะไปเอาที่ไหน
โอ้โฮ เนาะ
อืม
อืม
ใช่อันนี้คือหนึ่งเคสแล้วตอนนี้เนี่ยในห้วยขวาง
ค่ะ
จะมีการตรวจอีกทีก็คือวันเสาร์นี้
ค่ะ
ค่ะ
ลิลลี่ก็เลยลงไปถามว่า
อืม
เจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่คะอย่างคุณลุงเนี่ยเขาคุณลุงถือว่ามีความเสี่ยงสูงเพราะอยู่ใกล้กับคนที่ที่มีการติดเชื้อเออ
ติดโควิด อืม
ที่เขาไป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 อยู่ใกล้กับคนที่อยู่ในในกลุ่มที่ติดเชื้อมาเนี่ยจะมีโอกาสได้ตรวจไหมเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้โควต้าสามร้อยอยู่ในตลาด
อืม
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ืม
พอหมดโควต้าแล้วยังไม่สามารถที่ตรวจเพิ่มได้เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเตรียมมาแค่สามร้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเสาร์วันเสาร์นี้เนี่ยก็จะเริ่มตรวจเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่โควต้าที่จะตรวจในวันเสาร์เนี่ยมันจะไปตรวจในกลุ่มของแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในตลาดก่อน
อ๋อ คือเขาไปปัก
อ๋อ
เออและพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในวงนั้นเนี่ย
หมุดกันที่ตลาดเสีย อืม
ยังต้องรออีก
อืม
แต่แต่ก็หลายคนวิตกกังวลว่าเอ้า
ค่ะ
แล้วฉันเนี่ยจะได้ตรวจเมื่อไหร่ฉันจะติดไหมมีอีกคนหนึ่งน่าสนใจ
อา ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อืม
ค่ะ เออ คนนี้เสี่ยงนะ
เดินทางมาแต่ไม่ได้อยู่ในตลาดนะ
อืม
เดินทางมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าคนในบ้านของคุณลุงที่เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างติดเชื้อแล้วสองราย
อ๋อ อ
ไปนอนโรง
อ๋อ
ืม
พยาบาลแล้วสองคน
อืม
ลุงเองก็กลัวว่าลุงเนี่ยจะติดเชื้อเพราะว่าอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเป็นผู้เสี่ยงสูง
อืม
อยากจะมาขอตรวจเหมือนกันแต่ก็เข้าข่ายลักษณะเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือคุณลุงเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้อยู่ในตลาด
อยู่ในเขตพื้นที่ตลาดไง
อืม
อื
เพราะตอนนี้เนี่ยเขาเชิงรุกตลาดก่อนอัน
ม
อืม
ค่ะ
นี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าคุณลุงเนี่ยก็วิตกกังวลกลัวว่าตัวเองจะติดเชื้อเพราะว่าคนในบ้านของตัวเองเนี่ยไป
ค่ะ
ไป
โรงพยาบาลแล้วสองคนคุณกาญจนาพี่
อืมอืม
โอ
เอื้อ
อื้
ตายแล้ว
ม
อืม
แล้ว
นี่แหละแล้วไม่เท่านั้นนะมีคุณป้าท่านหนึ่ง
ค่ะ
อืม
บอกว่าเปิดร้านอยู่ในย่านห้วยขวางพอคลัสเตอร์ห้วยขวางมันเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้เกิด
ค่ะ
panic อ่ะเกิด
อืม
ใช่
ความวิตกกังวลเป็นวงกว้าง
อืม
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 คุณป้าท่านนี้บอกว่าเปิดร้านอยู่ที่ห้วยขวางอ่าทุกวันนี้เนี่ยสี่สิบปีทุกวันนี้ปกติจะนอนเนี่ย
ค่ะ
หลับสบาย
ค่ะ
อืม
ที่ผ่านมาจะนอนหลับสบายเพราะเปิดร้านอยู่ในแฟลต
อา
แถวห้วยขวางแต่
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ตอนกลางคืนนอนแทบไม่หลับค่ะพี่
อืม
อืม
เอื้อคุณแป๊ะ
อืมอืม
เพราะว่าอะไรเพราะแต่ละคืนเนี่ยจะได้ยินเสียงรถ
ค่ะ
รถวิวอร์ดเนี่ย
อ๋อรถ
อ๋
มารับ
Ambulance อืม
มารับคนที่ติดเชื้อ
อ
อืม
แล้วคนที่ติดเชื้อตอนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแทบจะทุกทุกแฟลตห้วยขวางอ่ะ
อืม โอ้
อื หลอนเนาะ
เออ มันก็อาจจะเป็นแบบว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าวันหนึ่งจะเป็นฉันหรือเปล่าที่
ใช่
<chuckles>
รถนี้มันจะมารับ อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่ไหม แล้วคุ
่
ใช่แล้วมันดังอยู่ตลอดเวลาคุณป้า
ณป้ายังยังเปิดร้านอยู่ไหม?
อืม
อืม
ท่านนี้บอก เนี่ยก็เลยอยากจะมาตรวจแต่ก็อีกนั่นแหละไม่ได้
ค่ะ อืม
ไม่มีโควตาอื
อยู่ในฉลากไง เออ
อืม
ม
ก็ยังไม่ได้ตรวจอันนี้คือสิ่งที่เขาวิตกกังวลมี
อืม
ค่ะ
คุณป้าอีกท่านหนึ่ง
อืม
ใช้ชีวิตอยู่ที่แฟลตห้วยขวางบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พูดกับลิลลี่เลยบอกกลัววิตกกังวลไม่กล้าไปไหนแต่ละคืนทุกวันเนี้ย
อา ค่ะ
นอนไม่หลับกินก็กินไม่ได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหคุณป้าท่านนี้คือ คือคุณป้าท่านนี้สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่า
ค่ะ
ชีวิตปัจจุบันเนี่ยแล้วยิ่งบอกว่าห้วยขวางเป็นคลัสเตอร์ที่เริ่มการระบาดโอ้โห
จิตตกอืม ค่ะ
คุณป้าบอกไม่แทบจะไม่อยากออกนอกบ้านแต่วันนี้
อืม
อืม
ที่เดินออกมาเนี่ยเพราะอยากจะมาขอตรวจว่าตัวเองติดเชื้อโควิดหรือเปล่า
อื
อ
ลิลลี่ก็เลยืเรียน
ม
ม
ถามว่าคุณป้าบ้านอยู่กันกี่คนบอกอยู่กันสี่คน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มีลูกอยู่ด้วยแล้วถามว่าอ้าวคุณป้าแล้วคุณป้าอยู่แต่ในบ้านน่ะแล้วลูกสี่คนเนี่ยลูกทั้งหมดเนี่ยอีกสองสามคนเนี่ยออกไปข้างนอกหรือเปล่า เขาก็ไปทำงานตามปกติ
อืม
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 เห็นไหมอืม
คุณป้าก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะติดหรือเปล่านี่คือความวิตกกังวล
ค่ะ ค่ะ
ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลัสเตอร์ห้วยขวาง
อืม
ในขณะนี้ล่ะค่ะเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฉะนั้นในการตรวจเชื้อโควิดเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็อยากให้ตรวจแบบเอ่อ
อืม
ปูพรม
unlimited นะพี่เอื้องเนาะ
อืมอืม
เออ มี unlimited นะ <chuckles>
คืออยากให้เอาอุปกรณ์กันไปเยอะๆแล้วก็พี่น้องประชาชนตอนนี้เนี่ยหลายคนวิตกกังวลตัวเองเพราะว่า
ค่ะ อืมถูก
อย่างที่บอกอยู่ที่แฟลตห้วยขวางบางทีนอนอยู่ดีๆเสียงเจ้าหน้าที่
ค่ะ อืม
Ambulance
ปุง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 เสียงรถวี่
อืม
อือ ๆ ๆ
หว่อมาเนี่ยแล้วมันดังทุก
อืม
อืม
แฟลตน่ะ
โอ๊ย
อืม
นะ อะ
ดิฉันก็จิตตกไปกับคุณลิลลี่ด้วยเหมือนกัน
อานะ
ใช
<chuckles>
ก็ต้องเอาใจช่วยคนห้วยขวางเนาะ
่
แต่ว่าตอนนี้เวลาเราเหลือ
อืม
ค่ะ
อีกนิดเดียวนะคะ ขอบคุณคุณลิลลี่มากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อา ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่คุณลิลลี่เนี่ยไปสัมผัสมาจริงนะคะ
อืม
เกี่ยวกับ แหม การแพร่ระบาด คือคลัสเตอร์มันไปเร็วอะนะคะพี่เอื้อมเพราะว่ามันอยู่ในชุมชนน่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช
เอ่อ นะ หลาย ๆ คนก็วิตกกังวล ทีนี้มัน <tsk> ปัญหานี้มันก็ต้องส่งต่อไปยังหน่วยงานรัฐอะนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าจะสกัดกั้นได้จริง
นะ
ๆ ก็คือทุกคนต้องได้ฉีดวัคซีน
อืม อืมนะ
เพื่อทำให้เกิดการรวมเป็นกลุ่มนะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มต่อต้านหมู่
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะ ปัญหาก็จะหายไป
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
รัฐบาลเองก็ยัง ชักช้านะคะ พูดตรง ๆ <chuckles>
<chuckles> ว่าด้วยเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ค่ะ เช้ามืดวันนี้วัคซีนซิโนแวคจากจีนเนี่ยมาถึงอีก
อืม
หนึ่ง ล้านโดสนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลขององค์การเภสัชกรรมนะคะ ก็คือทางองค์การเภสัชเนี่ยเขาโพสต์ภาพ
อืม
ว่าวัคซีนของซิโนแวคเนี่ยเดินทางมาถึงแล้วล่ะนะคะ อีก หนึ่ง ล้านโดส แต่ว่าตอนนี้มันต้องเข้ากระบวนการนะคะคือไปจัด่เก็บแล้วก็
ค่ะใช อยต้องอ่าต้องพิสูจก่อนว่ามีคุณสมบัติถูกต้องตามที่ส่งมาหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นจะเอามาใช้ได้
ตรวจสอบอืม ค่ะ ค่ะ อืม เนาะ ก็ต้องรออ่ะนะ ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็รวบรวมตัวเลขข้อมูลมานะคะว่า
<chuckles>
ซิโนแวคเนี่ยบ้านเราได้รับมาทั้งหมดแล้วเนี่ย สามล้านห้าแสนโดสแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าไปดูตัวเลขของสบคที่รายงานมานะคะ สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย นับผู้ที่รับวัคซีนไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม รายนะคะ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขอัปเดตเนี่ยของวันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาคนที่ฉีดเข็มที่หนึ่งเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะแล้วก็คนที่ฉีดเข็มที่สองก็เพิ่มขึ้นมา
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ก็อย่างที่พี่อ้อมบอกว่า มันเร็วกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม
<chuckles>
เนาะ
ค่ะอ่าหมดเวลาแล้ว <chuckles>
อ่ะ ค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ